ครับตอนนี้ ในเวลาพระสงฆ์ ออกรับบิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้าเพลควบเดียวกันนะครับ นำโดยท่านพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์วัดกลางสุรินทร์ พระนิสิตปริญญาเอกรุ่นที่หนึ่งสาขาพุทธศาสนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
อย่างเนาะ หน้าเบิด
ส่วนอีกทางด้าน
อะไร
ตรงข้ามของพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์คือด้านซ้ายมือก็คือ
ไม่ใช่
ท่านพระครูผู้เป็นพระวิปัสสนาจารย์นะครับ
คณะจากบ้านใด ตำบล โอ้เป็นวัดของ เป็นวัดของพระอาจารย์อะไร พระครูสมุพระสมุหรือพระครูสมุ อืม มันโยมมันมีพระครูสมุกับพระสมุแล้ว เออถูกถูกแล้ว คือเป็นความรู้ด้วยมันมีพระประหลัดพระครูประหลัดก็คือกัน ถ้าฐานะสูงเป็นพระครูกับประหลัดเหมือนกันไม่อันนี้เราเห็นนะว่าเขียนผิดหรือเขียนถูกนะพระครูก็มีพระครูประหลัดพระครูสมุพระสมุพระประหลัดโอเค
ครับ เสียงของท่าน
ครับเจริญพร
พระอาจารย์ดอกเตอรพระมหา วิชาญ สุวิชาโนนะครับ ประธาน ศูนย์ปฏิบัติธรรมสติภาวนาพิรตาราม ครับ ซึ่งท่านได้ เมตตาอนุเคราะห์สถานที่ในการ ให้พระนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
อ่ะนิมนต์
วิทยาเขตสุรินทร์ระดับชั้นปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ
เอ่อ หลวงพ่อหลวงพี่ครับเวลาตักอาหารไม่คุยกันนะครับไม่ใช้ความสงบครับเพราะว่าน้ำลายมันจะหล่นครับ
ครับ ครับ
พูดสุภาพว่าโปรดสำรวมแต่ผมเข้าใจว่าท่านไม่กล้าพูดคำนี้คือ เออคุยกันไม่คุยนะครับ
สาธุ
ขอบคุณครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ผมบีบเป็นรูปสุดท้ายว่าอาหารมันจะเหลือไหม
สาธุครับนิมนต์ครับ
ทดสอบ ครับอาจารย์อาจารย์สาวครับ อาจารย์สมพงษ์มานี่ด้วยครับ
ครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิปัสสนาจารย์นะครับ ร่วมรับบิณฑบาตฉันภัตตาหารพร้อมกับพระนิสิตผู้ปฏิบัติธรรม
ครับ เมื่อเช้าเรียกสมพงษ์ไม่มา
ครับรูปนี้พระครูโกสุม
เออประชุมลืมบอกท่าน มหาสมพงษ์นิมนต์จันดาวด้วย
สมณวัฒน์นะครับ นิสิตปริญญาเอกสาขาพระพุทธศาสนา
จันชาญ
รุ่นหนึ่งเช่นเดียวกันครับ
หลายโพด
ท่านพระครูหลักสูตรปริญญาโทนะครับส่วน
ครับพามานะครับ เก้าโมงครับ
นั้นหลวงพ่อ
จันบอยด้วย
หลวงพ่อกุมารนะครับ
จันบอยจันพระมหาวิมลจันชาญท่านสมหมายท่านสมพงษ์ท่าน
พระครูพิบูลพัฒนประสุทธิ์นิสิตปริญญาเอกมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตสุรินทร์รุ่นหนึ่งเช่นเดียวกันครับ
เออท่านเสา
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
อ่า
พระวิปัสสนาจารย์ครับ
เวลาพระเวลาพระเขาเห็นอาหารดีๆเขาจะอดไม่ได้ก็จะเอานั่นอันนี้
ในท่านพระ ปลัดกมลพัฒน์
อันนี้แซ่บกว่าสวัสดิ์
กมลพัฒน์นะครับเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์นิสิตปริญญาโทนะครับ
เมื่อท่านสาวเนาะสังเกตนะ แต่มันมันเหมือนเด็กมันตื่นเต้นเจอขนมไหม อันนั้นอันนั้นจะแซ่บก็เลยเสียงหล่อนมันจะน้อย
ครับท่านพระมหาชาญชิโตนะครับนิสิตปริญญาโทนะครับ เดชพระคุณอาจารย์นิสิตปริญญาโทนะครับ ส่วนรูปนี้นะครับท่านพระธิการประจวบปริปุญโญนะครับเจ้าวาดวัดราชจันทร์ตำบลสำโรงอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์
ครับวันนี้ต้องขออนุโมทนา
นิสิตปริญญาเอกหลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต
ขอบคุณคณะศรัทธาจา กวัดสุทธาวาสนะครับ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณมหาวิทยาลัย
บ้านคะเนก
วิทยาเขตสุรินทร์รุ่นที่หนึ่งนะครับปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดพฤษภา
อำเภอศรีขอรภูมิคะเนกหรือคะเนก คะเนกนะ
ปฏิบัติเคร่งเลยครับ
กลัวจะอ่านผิด
หลวงพ่อประจวบนะครับ
บ้านคะเนกอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ซึ่งท่านผู้ที่เป็นสาสถาก็คือท่านท่านพระสมุ
ท่านพระครู เจ้าววัดศรี วัดสามโคตำบล ปราสาททอง
สมุเขตโสพลนะครับ
อำเภอเขาชินรินทร์นิสิตปริญพระนิสิตปริญญาโทนะครับ
วันก่อนก็มีคณะศรัทธาจาก พระคุณเจ้านี่แหละครับที่แจ้งรวมไปญาติโยมก็รวบรวมกัน
ท่านพระมหาสมพงษ์ทิตจิตโทนะครับ
ก็มาร่วมศรัทธา นะครับ
พระมหาสมพงษ์ทิตจิตโต เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์
ก็ในเรื่องของฐานานะครับฐานานุกรมพจนานุกรมหรือว่าฐานาเนี่ยของ
พระนิสิตปริญญาเอก หลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาพุทธศาสนารุ่นที่หนึ่งนะครับ
พระเดชพระคุณผู้ได้รับพระราชทาน
รุ่นเดียวกันกับพระครูปริยัติกิตธรรมรงค์นะครับเป็นเลขาของพระครูปริยัติกิตธรรมรงค์
นะครับเป็น พระราชาคณะ
นะครับ
นะครับก็พวกเราเองบางทีก็ไม่ได้เข้าใจนะครับก็มีมีพระธรรมดากับพระครู
ซึ่งพระมหาธรรมพระมหาสมพงษ์ท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์ผ่านการฝึกปฏิบัติ
นะครับ ถ้าเป็นชั้นสามัญเนี่ยจะจะเป็นธรรมดาจะไม่มีพระครู
วิปัสสนาจารย์จาก ประเทศพม่านะครับ
เช่นพระประหลัด
องค์ท่านพระศรีสยาดอนะครับ
พระฐานาของของชั้นราชชั้นสามัญถ้าเป็นชั้นราชขึ้นไปนี่ก็จะเป็นพระครูแล้วก็เป็นจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับตามฐานานุกรม
ครับตรงนี้นะครับหลวงพ่อเทพครับ
อ๋อครับตอนนี้มีมีเพิ่มเพิ่มขึ้น
พระนิสิตปริญญาเอกจากประเทศกัมพูชามาเรียนที่มจรสุรินทร์ครับ
อ่ามี เห็นท่าน พระอาจารย์พระมหานวลท่านแจ้งว่าตอนนี้ก็มีพระฐานาเพิ่มขึ้นของ เจ้าคณะอำเภอ นะครับอย่างท่านพระประหลัด สมนึกที่วัดป่ากุศมิงนี่ท่านก็เป็น
ครับ ขอบคุณครับ
พระฐา